รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งค่ะ ในช่วงของเมืองไทยน่ารู้นะคะ วันนี้เราก็จะมีข่าวสารของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้ร่วมกิจกรรมกันด้วย แล้วก็สามารถที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวกันในเมืองไทยแบบสบายกระเป๋าจริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ กิจกรรมน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องของความรู้ที่เราจำเป็นต้องเสริมทักษะ โดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ก็มีนำมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นกัน
ต่อยอดความสำเร็จแคมเปญ Workation Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจับมือ Fastwork เปิดตัวโครงการ Workation Paradise Throughout Thailand Season สาม สร้างกระแสการท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคดิจิทัล ขยายฐานกลุ่มเป้าหมายให้เข้าถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ อาทิ Digital Nomads Expat และ Freelancers ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
ความพิเศษของกิจกรรมในปีนี้นะคะ เราจะมี สอง กิจกรรมที่เกิดขึ้น อันที่ หนึ่ง ก็คือการเดินทางท่องเที่ยวและทำงานเป็นทีมทททจัดให้ทททก็จะสุ่มพิเศษนะคะให้กับคนที่ท่องเที่ยวเป็นทีม สาม คนขึ้นไป กิจกรรมที่ สอง คนทำงานและก็นักท่องเที่ยวก็คือร้อยเดียวเที่ยวได้งาน คือทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาจะมีราคาพิเศษก็คือ หนึ่งร้อย เดียว สามารถที่จะใช้บริการได้เลยนะคะ กิจกรรมโครงการจะมีถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ เราต้องการนักท่องเที่ยวมากกว่า สองร้อยห้า ล้านคนครั้งทั้งปี เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะกระตุ้นให้เกิดการเดินทาง รายได้นะคะ ในส่วนของโครงการนี้เราก็คิดว่าไม่ต่ำกว่า สองร้อย ล้านบาทค่ะ
ทั้งนี้เพื่อหวังเพิ่มระยะเวลาการเข้าพักเฉลี่ยและเพิ่มค่าใช้จ่ายทางการท่องเที่ยว กระตุ้นการเดินทางเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย ดันไทยขึ้นแท่น Dream Destination การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดการประชุม Airline Focus Partnership Meeting ร่วมกับสายการบินและหน่วยงานพันธมิตรด้านการท่องเที่ยวกว่า ห้าสิบ หน่วยงาน ผสานความร่วมมือเดินหน้ากระตุ้นตลาดนักท่องเที่ยวต่างประเทศเชิงรุก ทั้งกลุ่มตลาดระยะใกล้และกลุ่มตลาดระยะไกล โดยแลกเปลี่ยนข้อมูลสร้างโอกาสในการพัฒนาแคมเปญท่องเที่ยวใหม่ที่ตอบโจทย์พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวในแต่ละกลุ่มตลาดด้วยกลยุทธ์ Airline Focus Partnership ซึ่งมุ่งเน้นความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับสายการบิน คาดว่าจะเป็นปัจจัยสำคัญในการช่วยเพิ่มความถี่ของเที่ยวบิน และการขยายจำนวนที่นั่งโดยสารผลักดันให้การท่องเที่ยวไทยปลายปีนี้เติบโตตามเป้าหมาย
อยากสร้างเครือข่ายในเรื่องของอุตสาหกรรมการบินกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ หาแนวทางในการที่จะร่วมกันในการส่งเสริมให้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเดินทางเข้ามาภายในประเทศไทยผ่านสายการบินเนี่ยได้มากขึ้น คาดว่าน่าจะเป็นเข้าสู่แนวโน้มที่ดี น่าจะทำให้รายได้เฉลี่ยของนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นในระยะยาวเนี่ยนะคะ ก็น่าจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีรายได้สูงค่ะ
เพราะเมืองไทยน่ารัก เราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
กระทรวงพาณิชย์ยกทัพสินค้าราคาประหยัดจำหน่ายให้พี่น้องชาวราชบุรีในงานธงฟ้าราคาประหยัดจังหวัดราชบุรีนำสินค้าอุปโภคบริโภคกว่า ห้าร้อย รายการลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพและเพิ่มทางเลือกในการซื้อสินค้าเดินหน้าขับเคลื่อนโดยมีเป้าหมายสูงสุดคือทำให้ประชาชนมีความสุขภายใต้นโยบายไทยทำไทยใช้ไทยช่วยไทยอันจะก่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องทั่วประเทศ
อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีและใกล้เคียงเนี่ยมาร่วมช็อปมาร่วมใช้ช่วงวันหยุด สามสี่ วันเนี่ยนะฮะให้ให้พี่น้องประชาชนมาซื้อของแล้วไปใช้ที่บ้านนะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ให้กับพวกเราครับตอนนี้ให้กรมเขาดูในพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนร้องขอในการจัดงานก็คงมีเรื่อยๆนะครับอาจจะมีเรื่องของธงเขียวซึ่งเป็นสินค้าวัสดุในการที่จะต้นทุนในการผลิตของภาคเกษตรเช่นปุ๋ยเช่นยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับครับควบคู่ไปกับธงฟ้าครับ
ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง กรกฎาคมนี้ ณ บริเวณถ้ำฤาษีเขางู อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี และยังเชื่อมโยงมังคุดจากเกษตรกรจังหวัดนครศรีธรรมราช มาจำหน่ายในงานกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาทอีกด้วยสำนักงานคณะกรรมการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกจัดกิจกรรมการแข่งขันรังสรรค์เมนูแห่งฉะเชิงเทราภายใต้โครงการยกระดับภูมิปัญญาสู่การรังสรรค์เมนูแห่งฉะเชิงเทราโดยมีดร.จุฬาสุขมานพเลขาธิการสกพอเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลมีผู้ประกอบการร้านอาหารโรงเรียนสอนทำอาหารสถาบันอาหารกลุ่มชุมชนและประชาชนทั่วไปที่มีใจรักในการประกอบอาหารเข้าร่วมแข่งขันจำนวนกว่า สามสิบ ทีม
เป็นเรื่องของการจุดประกายให้คนรุ่นใหม่ฮะการที่จะขายขายกาแฟขายเค้กอะไรเงี้ยฮะนะครับเราสามารถสามารถขายอะไรบางอย่าง ซึ่งใช้ พื้นฐานของฉะเชิงเทราของอำเภอที่ตัวเองอยู่มาได้ มันก็จะทำให้ความเป็นก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์การเป็นองค์ความรู้ของท้องถิ่นยังคงอยู่โดยคนรุ่นใหม่พาต่อไป
โดยทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันประเภท Tradition Menu ได้แก่ทีม Kitchen เน่เมนูแกงส้มปลาอีกง รางวัลชนะเลิศประเภท Creative Menu ได้แก่ทีมโกนี่คาเฟ่เมนูชีสเค้ก crumble มะม่วงน้ำปลาหวานปลาช่อนย่าง มีผู้ได้รับรางวัลทั้งหมดจำนวน สิบหก รางวัล รวมเงินรางวัลมูลค่ากว่า หกหมื่นสามพัน บาท Digital Bridge Camp ภายใต้โครงการ Digital Bridge โครงการที่จะช่วยส่งเสริมให้น้องๆนักเรียนได้เพิ่มทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลให้กับตัวเอง ล่าสุดจัดกิจกรรมให้กับน้องๆเยาวชนที่โรงเรียนวัดปทุมวนาราม ซึ่งมีนักเรียนจากโรงเรียนบางยี่ขันวิทยาคม โรงเรียนวัดปทุมวนาราม นักเรียนระดับปวชและปวสจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรีให้การตอบรับเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้เพื่อมุ่งหวังให้นักเรียนนักศึกษาไทยและนักเรียนที่มีความพิการในชุมชนที่ขาดโอกาสได้เข้าถึงเครื่องคอมพิวเตอร์เข้าถึงเทคโนโลยีพัฒนาทักษะดิจิทัลโดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน สามร้อย คน
Digital Bridge เอ่อผมตั้งมา สี่ห้า ปีแล้วนะครับ ได้ feedback ที่ positive มากนะครับ ให้น้องๆได้ใช้ เอ ไอ ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับ เอ ไอ มากขึ้นนะครับ การเข้าถึงคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะทำให้น้องๆได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ถ้าโรงเรียนไหนอยากมาให้ Digital Bridge ไปสอนเกี่ยวกับทักษะ เอ ไอ ทักษะ Coding นะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ digital bridge thailand dot com ครับ
สำนักการศึกษากรุงเทพมหานครขอเชิญร่วมส่งกำลังใจเชียร์น้องๆนักกีฬาในการแข่งขันกีฬานักเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครครั้งที่ สามสิบหก ช้างน้อยเกมส์ประจำปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สอง ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ ณ ศูนย์กีฬาบางกอกอารีนาเขตหนองจอก และสนามกีฬาต่างๆในกรุงเทพมหานคร รวมกีฬาหลากหลายประเภท ซึ่งในปีนี้มีการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสอง ชนิดกีฬาและ สาม กีฬาสาธิต เพื่อกระตุ้นให้เกิดการออกกำลังกายส่งเสริมสุขภาพ และยังเป็นการฝึกทักษะด้านการกีฬาให้แก่เยาวชน สามารถพัฒนาสู่อาชีพได้ในอนาคต พร้อมสร้างความสามัคคีระหว่างกันภายในโรงเรียนและสังคมโดยรวมอีกด้วย โดยมีกำหนดจัดพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพิธีปิดในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์กีฬาบางกอกอารีนาเขตหนองจอก ผู้ที่สนใจร่วมส่งแรงเชียร์ให้เยาวชน สามารถติดตามรายละเอียดการแข่งขันได้ทาง Facebook Fanpage ช้างน้อยเกมส์ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยากับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด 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 เก้า
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวสารต่างๆนะคะ แล้วก็สาระที่น่ารู้ที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมในวันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าในสัปดาห์หน้านะคะ เราก็ยังมีเรื่องราวดีๆมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคยต้องติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามกันได้ใหม่ ทุกวันอาทิตย์เวลาเดิมค่ะ หกนาฬิกาโดยประมาณทางททบห้าวันนี้สวัสดีค่ะ